ถ้าพูดถึงสงครามที่ยาวนานมากๆในประวัติศาสตร์บ้านเรา เรื่องหนึ่งที่หนีไม่พ้นเลยก็คือความขัดแย้งระหว่างอยุธยากับจักรวรรดิขอมครับ คือมันยาวนานกว่า สี่ร้อย ปีเลยนะ แต่รู้ไหมครับว่า มันไม่ใช่แค่การรบเพื่อแย่งชิงดินแดนธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการเดิมพันที่แบบสูงกว่านั้นเยอะเลย มันคือคำถามที่ว่า ใครกันแน่ที่จะได้เป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลของอุษาคเนย์ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกมหากาพย์ความขัดแย้ง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนี้กัน ผ่าน หก ช่วงเวลาสำคัญสำคัญเลย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เป็นเรื่องของแนวคิดล้วนๆ ไปจนถึงมรดกตกทอดที่ก็ยังส่งผลมาถึงเราในทุกวันนี้ โอเค มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องการขีดเส้นแบ่งเขตแดนอะไรแบบนั้นเลยครับ แต่มันเป็นคำถามที่ใหญ่กว่านั้นมากๆ คือมันเป็นเรื่องของความชอบธรรม ใครกันแน่ที่มีสิทธิ์เป็นใหญ่ตามกฎแห่งจักรวาล ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่อยุธยาที่เพิ่งเกิดใหม่เนี่ยกำลังท้าทายอำนาจเก่าของขอมแบบตรงๆเลย ก่อนจะไปต่อเนี่ยเราต้องเข้าใจคอนเซปต์สำคัญอันหนึ่งก่อน นั่นก็คือคำว่ารัฐมณฑลหรือ mandala polity คือลองนึกภาพตามนะครับว่าอำนาจสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นพรมแดนเป๊ะๆเหมือนในแผนที่ปัจจุบัน แต่มันเหมือนแสงเทียนมากกว่า คือมีศูนย์กลางอำนาจเป็นเปลวไฟที่สว่างที่สุด แล้วอิทธิพลเนี่ยก็จะค่อยๆแผ่ออกไปแล้วก็จางลงเรื่อยๆ ยิ่งไกลก็ยิ่งจาง นี่แหละครับคือหัวใจของการเมืองในยุคนั้นเลย พอเราเข้าใจเรื่องรัฐมณฑลแล้ว ภาพมันจะชัดขึ้นมาทันทีเลยครับ นี่แหละคือฉากเปิดของเรื่องราวทั้งหมด เรามีผู้เล่นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือจักรวรรดิขอมที่นครวัดที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งของภูมิภาค แต่ตอนนี้กำลังโรยลา อีกฝั่งก็คืออาณาจักรเกิดใหม่อย่างอยุธยาที่มาพร้อมกับความทะเยอทะยานเต็มเปี่ยม ที่จะขึ้นมาเป็นศูนย์กลางอำนาจแห่งใหม่ให้ได้ แล้วแน่นอนครับว่าการท้าทายอำนาจกันแบบนี้ สุดท้ายมันก็ต้องนำไปสู่ความรุนแรงจนได้ เรื่องมันเริ่มบานปลายครับ จากแค่การกระทบกระทั่งกันตามชายแดน มันกลายเป็นการยกทัพครั้งใหญ่ที่มีเป้าหมายคือรื้อถอนจักรวรรดิขอมให้สิ้นซากไปเลย การตีนครวัดแตกเนี่ยมันเกิดขึ้น สอง ครั้งใหญ่ ๆ นะครับ แล้วความแตกต่างของ สอง ครั้งนี้มันชัดเจนมากจริง คือครั้งแรกในปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เนี่ย เหมือนอยุธยาไปลองเชิง ไปทดสอบกำลังดูก่อน แต่พอมาครั้งที่ สอง ในปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สมัยเจ้าสามพระยาเนี่ย โอ้โห อันนี้คนละเรื่องเลยครับ นี่คือการบุกแบบเอาตาย คือตั้งใจจะทำลายศูนย์กลางอำนาจ หรือหัวใจของจักรวรรดิขอมให้พังไปเลย และผลที่ตามมาจากการตีนครวัดแตกครั้งที่ สอง ในปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นี่แหละครับ ที่สำคัญมาก มันไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหาร แต่มันคืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นการปล้นสมองครั้งประวัติศาสตร์เลย คืออยุธยากวาดต้อนผู้คนไปเยอะมาก ทั้งพราหมณ์นักปราชญ์ช่างฝีมือศิลปิน เรียกว่าดูดเอาทั้งสมองและจิตวิญญาณของขอมมาเลย ซึ่งการถ่ายเทองค์ความรู้และวัฒนธรรมครั้งใหญ่นี่แหละครับ ที่มันเปลี่ยนโฉมหน้าของทั้งสองอาณาจักรไปตลอดกาลเลย แต่ถึงนครวัดจะล่มสลายไปแล้ว ก็อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องจะจบนะครับ จักรวรรดิขอมไม่ได้หายไปไหน พวกเขาแค่ปรับตัวย้ายเมืองหลวง แล้วก็กลายมาเป็นสิ่งที่พงศาวดารรอเรียกว่าหอกข้างแคร่ คือคอยทิ่มแทง คอยสร้างความปั่นป่วนให้อยุธยาจากทางตะวันออกอยู่ตลอดเวลา ยุทธศาสตร์ของเขมรในช่วงนี้ถือว่าฉลาดมากสำหรับฝ่ายที่กำลังอ่อนแอกว่านะครับ คือทำง่ายๆเลย รอจังหวะให้อยุธยาติดพันศึกใหญ่กับพม่าทางทิศตะวันตก พอทัพหลักของอยุธยาไปทางนั้นปุ๊บ ทางนี้ก็เปิดศึกทางตะวันออกที่แทบจะไม่มีใครป้องกันทันที มันคือการฉวยโอกาสล้วนๆเลย แล้วมันก็ได้ผลซะด้วย สร้างความเสียหายให้อยุธยาได้ตลอด ทีนี้ในมุมมองของฝั่งสยามบ้าง การกระทำแบบนี้มันคือการทรยศชัดๆเลยครับ ในพงศาวดารนี่จะเต็มไปด้วยความรู้สึกแบบขุ่นเคือง เจ็บแค้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เขมรยกทัพมาตีซ้ำเติมในช่วงที่อยุธยาอ่อนแอที่สุด คือช่วงก่อนที่เราจะเสียกรุงครั้งแรกให้พม่าในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง นั่นเอง แล้วความแค้นที่มันสั่งสมมานานหลายสิบปีเนี่ยแหละครับ ในที่สุดมันก็ถึงจุดที่จะต้องระเบิดออกมา กลายเป็นการล้างแค้นครั้งประวัติศาสตร์นำทัพโดยกษัตริย์นักรบที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ของเราเลย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พอสมเด็จพระนเรศวรจัดการศึกทางฝั่งพม่าทางตะวันตกได้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้พระองค์ก็หันกลับมาทางตะวันออกเต็มตัวเลยครับ แล้วก็เปิดฉากการบุกแบบเต็มรูปแบบ คือจัดทัพใหญ่มาถึง สาม ทางพร้อมกันเลย ทั้งทัพบก สอง สาย แล้วก็มีทัพเรือคอยสนับสนุนอีก เป้าหมายมีอย่างเดียวเท่านั้นครับ คือทำลายกรุงละแวก เมืองหลวงใหม่ของเขมรให้ราบเป็นหน้ากลอง แล้วการล่มสลายของกรุงละแวกในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นี่เองครับ ที่เป็นจุดกำเนิดของตำนานที่เอ่ออาจจะเรียกว่าน่ากลัวและเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุด เรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้เลย แต่คำถามก็คือตำนานที่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เรามาลองเทียบกันดูนะครับ ระหว่างตำนานกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ คือในตำนานที่พงศาวดารเราเล่าเนี่ยบอกว่าพระนเรศวรจับกษัตริย์เขมรได้ แล้วก็ทำพิธีปฐมกรรม คือนำพระโลหิตมาล้างพระบาทเพื่อเป็นการล้างแค้น แต่ในทางประวัติศาสตร์จริง ๆ แล้วเนี่ยหลักฐานกลับชี้ว่ากษัตริย์เขมรพระองค์นั้นท่านหนีรอดไปได้นะครับ แล้วก็ไปสวรรคตที่เมืองอื่น ดังนั้นเรื่องราวนี้ก็น่าจะเป็นการแต่งขึ้นมาในภายหลังมากกว่า เพื่อเสริมบารมีของพระนเรศวรในฐานะจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เอาละครับ เรื่องราวดำเนินมาถึงช่วงศตวรรษสุดท้ายของอยุธยา และตรงนี้เองที่กระดานการเมืองมันเปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือเลย เมื่อมีผู้เล่นรายใหม่ที่แข็งแกร่งมากๆ ก้าวเข้ามาในสมการนี้ และนั่นก็คือ เวียดนาม การที่เวียดนามเริ่มขยายอิทธิพลลงมาทางใต้เรื่อยๆน่ะมันเปลี่ยนเกมไปหมดเลยครับ จากเดิมที่เป็นการสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งระหว่างสยามกับกัมพูชา ตอนนี้มันกลายเป็นเกมสามเส้า กัมพูชากลายเป็นเหมือนรัฐกันชนที่ถูกบีบอยู่ตรงกลางระหว่างสองมหาอำนาจ คือสยามกับเวียดนาม และสถานการณ์แบบนี้มันก็เจ็บปวดมากสำหรับกัมพูชานะครับ คือราชสำนักก็แตกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งหนุนสยาม อีกฝ่ายหนุนเวียดนาม กลายเป็นว่าแผ่นดินของตัวเองเนี่ยกลายเป็นสนามรบให้สองมหาอำนาจใช้ทำสงครามตัวแทนกันไป แล้วที่หนักกว่านั้นคือ เพื่อแลกกับการสนับสนุนจากเวียดนามเนี่ย กัมพูชาถึงกับต้องยอมยกดินแดนปากแม่น้ำโขงที่สำคัญมากๆให้ไปเลย ซึ่งชะตากรรมที่ถูกบีบคั้นแบบนี้แหละครับ ที่มันจะส่งผลกระทบต่อประวัติศาสตร์ของชาติไปอีกนานแสนนาน ทีนี้เรามาถึงคำถามสุดท้ายกันครับว่า แล้วทั้งหมดนี้สงครามกว่า สี่ร้อย ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้าง ซึ่งคำตอบเนี่ยมันซับซ้อนมากนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยความย้อนแย้งในตัวเองด้วย คือในแง่หนึ่งอยุธยาเป็นผู้ชนะในสงครามก็จริง แต่ชัยชนะครั้งนี้มันไม่ได้มาจากการใช้กำลังทหารอย่างเดียว อยุธยาพิชิตขอมด้วยการดูดซับอารยธรรมชั้นสูงของคู่แข่งเข้ามาเป็นของตัวเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราชาศัพท์ที่เราใช้กันในราชสำนัก แนวคิดเรื่องเทวราชา หรือกษัตริย์คือสมมุติเทพ หรือแม้แต่สถาปัตยกรรมสวยๆ อย่างวัดชัยวัฒนาราม ก็ได้รับอิทธิพลมาเต็มๆเลยครับ มันก็เลยมีคนสรุปไว้น่าสนใจมากครับว่า สงครามทั้งหมดนี้ มันคือกระบวนการหลอมรวมและถ่ายทอดอารยธรรมอันเจ็บปวด คือฟังดูย้อนแย้งนะ แต่มันก็จริง ด้านหนึ่งคือการรบราฆ่าฟัน การทำลายล้าง แต่อีกด้านหนึ่งมันก็คือการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งมากๆ แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นจากการบังคับก็ตาม และนี่คือประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดตามครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาทั้งเรื่องการทรยศ การล้างแค้น การช่วงชิงความเป็นใหญ่ทางวัฒนธรรม มันไม่ได้จบไปในอดีตนะครับ แต่เรื่องราวเหล่านี้ยังคงถูกหยิบยกมาใช้ มาเล่าซ้ำในวาทกรรมชาตินิยมของทั้งไทยและกัมพูชามาจนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งมันก็เป็นเครื่องย้ำเตือนอย่างดีแล้วว่า เสียงสะท้อนจากความขัดแย้งเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีก่อน มันยังคงดังก้องอยู่ในโลกเราจนถึงทุกวันนี้